สวัสดี จ้า วันนี้เรามา เราเราเราได้สั่งอุปกรณ์ทำมาหากินของเรามาครับคืออะไรไปดูกันครับ เราแกะให้ดูครับ สั่งสั่งสั่งมาหลายวันแล้วครับจะเป็นเดือนอยู่แล้วเพิ่งได้ ไปดูครับ นี่ทำไมทำไมน้อยจังวะ
ไม่รู้อ่ะ ไหนก็แค่นั้นแหละซัว
นี่ครับ คืออะไรคืออะไรอะไร
นะ ไม่
อะไร
ไม่เลยร้องเพลงดิ
เดี๋ยวเปิดมาแล้วจัดไปหนึ่งซิงเกิล <laughs> แล้วเราจะแกะดูเลยครับเนี่ยเราได้สั่งไมค์ ที่ใส่กับกล้องครับ มันจะได้ยินเสียงแบบชัดๆเนี่ยครับ นะครับ
ไหน
ดู เฮ้ยเห็นเล็กจริงวะ
ก็เท่านี้นะไม่ใช่หรือ
ทำยังดี แบบ
ก็พอดีอ่ะก็พอดีอ่ะ
เฮ้ยเออ เออเหมาะดีอย่างเงี้ยเนี่ยเล็กๆแบบเล็กๆแบบว่ากระทัดทัดกระทัดรัดกระทัดทัด
ไหน
กระทัดรัด
ลองในโทรศัพท์ก่อนนี่ลองเสียบในโทรศัพท์ก่อนนี่
ยังไงนะทำไม่เป็นนะ
ก็เสียบรูเอ้ย
คนทำไอ้คนทำ
อันนี้เสียบเสียบไม่ได้วะเพราะมันคนละสายคนละรู
เนี่ยมันจะมีอันนี้คือ อ๋อที่เก็บไอ้เหี้ย
คือเมตรเมตร
ฮะ
คือเมตร
เม็ดเนี่ย
เออ
เหี้ย เฮ้ยกูขออะไรบ้างเนี่ย
เอาไปทำอะไรวะ
ใส่ตังค์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาเอาไปใส่ไม้มันไปใส่ตังค์
เนี่ย ใส่เลยนี่สวยเลยดำเลยโหดเลย แล้วก็มีเนี่ย
ไหนมีอะไรบ้าง
นี่อะไร คืออะไรวะ ที่
ที่ต่อเลย
อ๋อที่ต่อ มีสองอันใส่สั้นกับใส่ยาวเป็นอะไรเหมือนกันแหละ แล้วก็มีลูกอมแถมมา
เฮ้ยไหนลองกินนี่
แล้วเราเราแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปลองใส่กล้องกันเลยครับว่ามันดีขนาดไหนครับไปครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนกล้องครับ ครับไป ครับตอนนี้เราได้เราได้เปลี่ยนคน ต่อ ต่ออุปกรณ์แล้วนะครับ มือตัดต่อเราเองครับเนี่ยครับ
เย็ด เย็ด
เขาพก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 ทำไม่เป็น นะครับ
ทำไงวะเนี่ย
อันนี้กล้องกล้องถ่ายคลิปเรากับ ไมค์ตัวใหม่ของเราครับนี่ไมค์ตัวใหม่ยังไมค์ตัวแรก
เย็ด
เย้แต่เลย
อันนี้ทำไมบุบงี้วะ
เดี๋ยว ไม่รู้ว่า
จะได้เรื่องไหมนี่ของปลอมของแท้ของปลอมนี่
เฮ้ยได้ตัว เฮ้ยเดี๋ยวสั่งมากี่วันวันแล้วได้สั่งมาจากไหน
สั่งมาจากสั่งเครื่องมาจากจีน
ฮะ
สั่งมาจากจีน
จากจีนนี่กี่วันนี่เหี้ยวันจะได้
อืม
เฮ้ย work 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 ไอ้เหี้ย
เท่อยู่ไหมเท่อยู่ไหม
เท่เท่เท่เบือก็เท่ไอ้เหี้ยกล้องไปเท่ครับ ไอ้เหี้ยบุ๊บนี่เขาสวยไอ้เหี้ย
ไหนลองนี่มันจะได้ไหม
เออลองเถอะบุ๊บไว้แต่ลองก็ลองแบบลองถ่ายเลยอะไรเรื่อยๆก่อนดู
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้วะ
ที่ผ่านแล้วมึงสั่งมาตรงนู้นไหมเนี่ย
สาระเลย
ไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย
ยื่นสายรูนี้ปะ
เขาลองเสียบดิ
สายรูไหนวะ
รู้ไม่รู้ลองเสียบดิ กูก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่มันใส่หูฟังเลยนี่มันใส่หูฟังเลย
เออหูฟัง
เออไว้งั้นแหละไม่รู้หรอก
เออลองลองเฮ้ยแม่งโคตรเท่เฮียดูแบบแบบยูทูบเบอร์ขึ้นเลยอะเฮีย เออโคตรเอาอะ
เดี๋ยวมันต้องปรับบางค่าอะไรไหม
เออยังไม่ต้องลองลองก่อนลองก่อน
เดี๋ยวก่อนที่ มาสวีทมากล้องนี้
แล้วก็แบบลองก่อนลองถ่ายนิดๆก่อน อะไรนะ
อืมลองพูดดิก็ถ่ายได้ใช่ไหม ลองดิ
อ่าเราเราจะลองลองเปลี่ยนกล้องนะครับเราไปครับ เอาละครับวันนี้เราจะมาลอง test เสียงกับไมค์ตัวใหม่ของเราแล้วเดี๋ยวเราจะ ได้ยินชัดไหมเรา ชัดไหม
จะไปดูไหมไอ้
<laughs> ก็เดี๋ยวเราได้สั่งไมค์ตัวใหม่มาเราจะเลยก็เลยลองดูว่ามันชัดไหมแต่เราก็ ไม่รู้ครับแต่ไปลองฟังนะครับ
เราไว้เทสดิเทสไปไกล
อ่าเดี๋ยวเราจะลองถอดไมค์กันนะครับ ได้ยินไหม ฮะ อะไรดิ
ๆพูดไปเรื่อยอี
ขอให้พูดเรื่อยๆ ผมไม่รู้จะพูดอะไรอีก
แนะนำตัวแนะนำตัว
สวัสดีครับผมเด็กชายวัฒนาอ่องเลื่อมที่เล่นชื่อแพ็คครับใน
อยากเป็นอะไรอยากเป็นอะไร
อ่ะอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
โอเค อ่ะต่อไปเสียบต่อไปลองไมค์ว่าแตกต่างขนาดไหน
และตอนนี้เราเซตได้เสียบไมค์แล้วครับเราจะมาลองดูว่าเสียงกับเสียบไมค์กับไม่ไม่เสียบไมค์ว่าอันไหนไม่ได้ยินชัดแล้วกันครับ สวัสดีครับผมนายวัฒนาอ่องเลื่อมชื่อเล่นชื่อแพ็คครับ
เย้ มีสาวอีกคน
อายุยี่สิบเอ็ดปีตอนนี้โสดสถานะโสด ความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ครับนี่
ฝากกดไลค์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราเลยครับ เราจะได้ก้าวหน้าก้าวไกล ก้าวไกลก้าวไกลก็หน้า ไปครับ ไปลองไปลองดูเลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากตัวขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ครับเรามาลองไมค์ให้ดูเฉยๆว่าเราสั่งมาครับ เราก็ก็แบบ ของทำมาหากินของพวกเราครับนี่ครับเราได้สั่ง
พัฒนาไปเรื่อยๆดิ
พัฒนาไปเรื่อยๆครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ จริงๆครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีวันนี้ครับขอบคุณที่ยังติดตามกันแล้วก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเราจะพัฒนาไปให้มันดีกว่าเดิมครับตอนนี้เราก็ได้ซื้อกล้องแล้วก็ซื้อไมค์มาครับต่อไปก็อาจจะเป็น GoPro หรืออะไรก็ได้ครับเดี๋ยว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราไป ก้าวไปไกลๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับไปครับ สวัสดีครับผมแพ็คแป๊บเดียวครับ